สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ เช็คสัญญาณ PWM นะครับ ทั้งความถี่ sync ห้าสิบเฮิรตซ์แล้วก็ ความถี่สูง สิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ สำหรับ PIC สิบหก เอฟ เจ็ดหนึ่งหก นะครับ สำหรับท่านที่ได้ ซื้อไปนะครับ เพื่อไปซ่อมหรือว่า สร้างอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็หลักๆนะครับก็จะมีนะครับ เป็น สัญญาณนะครับอยู่ นะครับ สี่ Channel นะครับ ก็คือ pin ที่ เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องจ่ายไฟนะครับ ไฟบวกเข้าที่ pin ที่ สิบสี่ นะครับ ไฟบวกนี้ไม่เกิน ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟบวกอีก pin หนึ่งก็คือเข้า pin ที่ สี่ นะครับ pin วี พี พี เอ็ม ซี แอล อาร์ นะครับ แล้วก็ pin ต่อมาก็คือไฟลบนะครับ pin ที่ ห้า นะครับ เป็น pin วี เอส เอส นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ทำการจ่ายไฟนะครับ ห้า วี เข้ากับ เอ็ม ซี ยู นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่คริสตัล สิบหก เมกนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าที่ pin ที่ สิบห้า กับ สิบหก นะครับ สอง pin นี้นะครับ ไม่งั้น เอ็ม ซี ยู เขาจะไม่ทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็นำนะครับ โปรบนะครับ สายกาวนะครับ โปรบนี้นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับที่ ไฟลบนะครับ แล้วก็ โปรบตัวนี้นะครับ ก็ดึงดึงหัวล็อกออกนะครับ ก็จะเป็นโปรบเข็มนะครับ แล้วก็ทำการเปิด ออสซิโลสโคปนะครับ เสร็จแล้ว เช็คนะครับ pin แรกที่จะต้องเช็คนะครับ คือ pin ที่เจ็ดนะครับ pin ที่เจ็ดนะครับ pin เจ็ดที่เจ็ด pin นี้นะครับ pin ที่เจ็ดนะครับ จะต้องเป็นความถี่ sync นะครับ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ pin ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นความถี่ sync ห้าสิบเฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ pin ที่เก้านะครับ เป็น PWM ความถี่สูงนะครับ สิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ pin ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น pin ความถี่สูง สิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราจะทดสอบว่า เอ็ม ซี ยู เรา ใช้ได้ไหมนะครับ แล้วก็ที่ผมส่งไปให้เนี่ย ผมโปรแกรมได้สมบูรณ์ไหมครับ ก็เช็คแค่นี้นะครับ เช็คว่าออกครบทั้งสี่ pin ไหมนะครับ ทำการตรวจเช็คนะครับ เกิด สัญญาณ PWM ความถี่สูงนี่ออกครบทั้ง สี่ พินก็คือ สามารถนำไป ใช้งาน หรือว่านำไปออกแบบลงใน พี ซี บี ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ของทางเราผลิตเองเขียนเองนะครับ แล้วก็ส่งให้ใช้นะครับ ขอบคุณครับ